ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้บ่าวป้อมมาพร้อมกับเหรียญรุ่นรวยตลอดนะครับ ตั้งแต่เนื้อ นะครับ เนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินเนื้อเงินลงยาแดงลงยาจีวร เนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับ เนื้อเงินลงยาแดงหน้ากากทองคำแล้วก็เหรียญนี้ครับเนื้อทองคำ ส่วนเหรียญด้านบนนะครับเหรียญนี้จะเป็น เนื้อเงินลงยาแดงหลังเรียบ นะครับ เนื้อสตะ โลหะหน้ากากเงินหลังเรียบแล้วก็เนื้อ ทองทิพย์นะครับหน้ากากเงินหลังเรียบนะครับ ชุดบนนะครับจะเป็นชุด ทองคำ ชุดล่างนะครับก็จะเป็นชุด เนื้อเงิน อ่ะมาไล่เรียงกันก่อน สำหรับเหรียญนะครับในมือบ่าวป้อมนะครับ องค์นี้ นะครับที่ทุกท่านเห็นนะครับ เป็นเนื้อทองคำ นะครับ ซึ่งลักษณะนะครับเนื้อทองคำนะครับ จัดสร้างทั้งหมด3เหรียญ นะครับ ที่เป็นชุดในรายการจองจะมีเลข1เลข8เลข9เท่านั้นนะครับ สำหรับเหรียญ ในมือบ่าวป้อมนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองคำนะครับ หมายเลข1นะครับ ความพิเศษนะครับ ที่บ่าวป้อมเอาชุดเนื้อเงินมานะครับ บอกเลยว่าชุดเนื้อเงินนะครับ จะมี เกศา ของหลวงปู่ศูนย์นะครับ นี่ในมือบ่าวป้อมนี่คือเกศาของหลวงปู่ศูนย์นะครับ ที่ได้รับเมตตานะครับ เมื่อวันโกนที่ผ่านมา พร้อมกับชุดมงคล พูดง่ายๆว่าเนื้อเงินนะครับ จะมีชุดมงคลชุดนี้ติดอยู่หลังเหรียญ นะครับ ทุกองค์ ตั้งแต่เนื้อเงินนะครับ ตั้งแต่เนื้อเงินเงินลงยาแดงเงินหน้ากากทองคำ เนื้อเงินลงยาแดงหน้ากากทองคำแล้วก็จนถึงเนื้อทองคำ นะครับ จะมีชุดนี้ หลายคนสงสัยเอ๊ะบ่าวป้อมติดยังไงหลังเหรียญ นะครับ เบื้องต้นนะครับ ซองจะมาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่จะเป็นเหรียญเนื้อเงินนี่ครับบ่าวป้อมแกะจากซองนะครับ มาให้ดู นะครับ แกะจากซองมาให้ดู แล้วก็ เหรียญที่ทางโรงงานนะครับแพ็กซีลมาบ่าวป้อมก็จะมา แกะปากซองนะครับ ทั้งหมด นะครับเหรียญจะอยู่ลักษณะนี้ แล้วบ่าวป้อมนะครับก็จะ ใส่ นี่ครับ เกศา ชุดมงคลนะครับ ชุดมงคลในชุดนี้นะครับ ก็จะมี จีวรนะครับข้าวก้นบาตรแล้วก็ฝ้ายผูกแขน ในหลังเหรียญ ครับบ่าวป้อมก็จะใส่ไว้อย่างนี้นะครับ จะใส่ไว้อย่างนี้พูดง่ายว่าเนื้อเงินนะครับ ตั้งแต่เนื้อเงินเป็นต้นไปนะครับ รายการที่1รายการที่1ถึงรายการที่5นะครับ ก็จะมีชุด เกศา จีวรนะครับข้าวก้นบาทแล้วก็ฝ้ายผูกแขนนะครับ ทุกเนื้อ ตอนแรกบ่าวป้อมว่าจะติดนะครับ พอดีท่านลูกค้านะครับ ก็มีโอกาสได้คุยกับลูกค้าหลายท่านก็เลย เปลี่ยนเป็นจากติดนะครับ เป็นใส่ นะครับ นะครับเป็นใส่ชุดเกศานะครับนี่ครับเป็นใส่เกศาหลวงปู่แทนนะครับ เป็นใส่เกศาแล้วก็ชุดมงคลชุดนี้นะครับ ในลังเหรียญนะครับเนื้อเงินเป็นต้นไปจะมีชุดนี้1ชุด แล้วก็เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาครับก็ได้รับเมตตาจากหลวงปู่นะครับมอบจีวรให้นะครับ สำหรับเนื้อนะครับบ่าวป้อม ขอคุยก่อนแล้วกันนะครับไหนๆแล้วก็คุยกันแล้วนะครับ ก็จะมาคุยเรื่องตำแหน่งโค้ดแต่ละเนื้อก่อน อันดับแรกนะครับ นี่คือเนื้อทองคำนะครับ เนื้อทองคำนะครับด้านหน้าจะมีทั้งหมด4โค้ดนะครับ ก็จะมีนะครับตัวเลขกำกับนะครับเห็นไหมครับ นะครับ องค์นี้นะครับเป็นเลข1นะครับด้านมุมบนซ้ายและคำว่ารวยนะครับมุมล่างซ้าย และด้านขวานะครับจะมีต่อคำว่านำเลิกมุมบนขวาแล้วก็เลข168นะครับมุมล่างขวานะครับอันนี้จะเป็นเนื้อทองคำ นะครับดูใบหน้านะครับ ดูนะครับลงกล้องส่องนะครับจะเห็นใบหน้าหลวงปู่นะครับที่ค่อนข้างคมชัดลึกนะครับ แล้วก็รอยยิ้มที่เมตตาของหลวงปู่ สำหรับด้านหลัง นะครับมาครบนะครับทั้งยันมงกุฎพระพุทธเจ้า นะครับ พญานาคนะครับซ้ายขวา ภาษาจีนนะครับหกลกซิ่วนะครับรวยทางเดียวแล้วก็เลข168นะครับรวยตลอดรวยทางเดียว ครับแล้วก็จะมีโค้ดนะครับนะครับโค้ดด้านซ้ายนะครับตรง ศีรษะพญานาคนะครับด้านซ้ายก็จะเป็นโค้ด ยันนะมหาเศรษฐีนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ด้านขวา ก็จะมียันนะมหาเศรษฐีนะครับก็คือจะมีโค้ดยันนะมหาเศรษฐีนะครับซ้ายขวา ซึ่ง ในชุดเนื้อทองคำนะครับลักษณะตอกโค้ดจะเหมือนกัน ครับองค์นี้จะเป็นสมนาคุณนะครับเนื้อทองคำเป็นเนื้อเงิน ลงยาแดงลงยาจีวร ลักษณะตอกโค้ดด้านหน้านะครับ เห็นไหมครับจะมีเลขหนึ่งนะครับมีเลข กำกับนะครับอยู่มุมบนซ้ายนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็คำว่ารวยนะครับมุมล่างซ้าย แล้วก็ส่วนด้าน ขวานะครับจะมีคำว่านำเลิกนะครับตอกอยู่ใต้ลงยาแล้วก็มีเลข168นะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับดูเหรียญนี้ นี่เนื้อสตะนะครับสตะโลหะหน้ากากเงินนะครับ ตำแหน่งโค้ดนะครับ ตัวเลขอยู่ นะครับ เห็นไหมครับมุมบนซ้ายนะครับคำว่ารวยนะครับมุมล่างซ้าย คำว่านำเรื่องนะครับมุมบนขวาแล้วก็เลข168มุมล่างขวา นะครับหน้ากากเงิน ดูจากในกล้องอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับแต่ถ้าส่องผ่านกล้องปุ๊บนี่ดูเลยครับใบหน้าคมชัด ของหลวงปู่นะครับ คมมาก ด้านหลังนะครับเป็นหลังเรียบนะครับหลังเรียบ ก็จะมีคำว่ารวยนะครับมียันนะมหาเศรษฐีและก็คำว่ารวย นะครับบอกเลยว่าหลังเรียบนะครับไปจานนี่สวยมาก ครับซึ่งเนื้อเงินหลังเรียบก็จะเหมือนกัน นะครับก็จะมีคำว่ารวย นะครับ มีคำว่ารวยนะครับมียันนะมหาเศรษฐีแล้วก็มีคำว่ารวย ให้ดูชัดๆนะครับ เห็นไหมครับ ก็คือเป็นแนว ก็จะเป็นแนวนะครับแนวตั้งแบบนี้นะครับกลางเหรียญ ส่วนเนื้อ ทองทิพย์นะครับหน้ากากเงินนะครับตำแหน่งเลขโค้ดด้านหน้า4โค้ดเหมือนกันกับเนื้อทองคำ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นโค้ดนะครับแนวตั้งมีคำว่ารวยนะครับโค้ดยันนะมหาเศรษฐีและคำว่ารวย ซึ่งตำแหน่งโค้ดนะครับในชุดสมนาคุณนะครับเนื้อทองคำก็เหมือนกัน ชุดทองคำนะครับสร้างแค่3เนื้อนะครับจะมีเลข1เลข8และเลข9นะครับมีแค่3เนื้อ นะครับส่วนชุดสมนาคุณนะครับเนื้อทองคำก็จะมีชุดเลข1เลข8เลข9เช่นเดียวกัน ทีนี้มาต่อนะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญเนื้อเงิน ลงยาแดงหน้ากากทองคำ สำหรับเหรียญเนื้อเงินลงยาแดง หน้ากากทองคำ นะครับ รายการสร้างนะครับเนื้อนี้ไม่เยอะนะครับไม่เยอะ19เหรียญ อ๋อลืมบอกนะครับ เนื้อทองคำเลข1นำเลิกนะครับองค์นี้ นะครับอยู่ที่สระบุรีนะครับ นิมนต์ไปสระบุรีนะครับชุดนี้ แล้วก็องค์นี้นะครับ มาดูกัน องค์นี้เนื้อเงิน หน้ากากทองคำลงยาแดงครับจัดสร้างเพียงแค่19เหรียญน้อยมากนะครับ ตำแหน่งตอกโค้ดด้านหน้านะครับ ด้านซ้ายนะครับจะเป็นคำว่ารวยเห็นไหมครับ ซูม จะเป็นคำว่ารวย ครับตำแหน่งโค้ดอยู่ใต้ลงยานะครับ ซ้าย ตำแหน่งโค้ดด้านขวานะครับก็จะมีเลขอาราบิกนะครับเลข168นะครับนี่คือในส่วนของด้านหน้าด้านหน้าจะมี2โค้ด ส่วนด้านหลังนะครับ จะเป็นยันนะมหาเศรษฐีนะครับอยู่ตรงศีรษะพญานาคด้านขวามือ ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นเลขกำกับ นะครับอยู่ตรงนี้ นะครับจำนวนการจัดสร้างเพียงแค่19เหรียญนะครับไม่เยอะ ส่องดูนะครับหน้ากากทองคำเห็นไหมครับแววตาหลวงปู่คมชัดนะครับ ต้องเสี่ยงส่องเองนะครับสวยมากนะครับ องค์นี้นะครับเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำ เนื้อเงินหน้ากากทองคำจำนวนการจัดสร้าง29เหรียญ นะครับ29เหรียญ บอกเลยว่าเกินครึ่งครับ อยู่สระบุรี นะครับนี่ครับหน้ากากทองคำครับสวยๆตำแหน่งการตอกโค้ดด้านหน้านะครับจะมีคำว่ารวย นะครับมีคำว่ารวยอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ มีเลข168อาราบิกอยู่ทางด้านขวา นะครับดู ส่วนด้านหลังนะครับจะมียันนะมหาเศรษฐีนะครับตอกโค้ดตรงศีรษะพญานาคด้านขวานะครับแล้วก็ มีเลขกำกับนะครับอยู่ด้านซ้าย ครับสวยมากครับเหรียญนี้ จำนวนการจัดสร้างก็ ถือว่าไม่เยอะนะครับ29เหรียญ องค์นี้องค์ครับองค์นี้เป็นเนื้อเงิน นะครับเนื้อเงินลงยาแดง นะครับลงยาจีวร สวยมากด้านหน้านะครับมี2โค้ดนะครับจะมีโค้ดคำว่ารวยนะครับอยู่ตรงด้านซ้ายนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับโค้ดคำว่ารวยด้านซ้ายแล้วก็มีเลขโค้ดนะครับ168นะครับภาษาอาหรับิกนะครับอยู่ด้านขวา นะครับด้านหน้า2โค้ด ส่วนด้านหลังนะครับก็จะมียันนะมหาเศรษฐีนะครับอยู่ตรงมุมศีรษะพญานาคด้านขวานะครับแล้วก็มีเลขกำกับ นะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ แบบในมือหมอป้อมก็เลข86นะครับเลขสุดท้ายพอดี นะครับก็ถือว่าเป็นสวยครับลักษณะการลงยานะครับก็ค่อนข้างฝีมือนะครับฝีมือ ระดับนะครับจะเห็นว่าไม่เลอะเลย องค์นี้นะครับเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับเนื้อเงินบริสุทธิ์เนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับจำนวนการจัดสร้างเพียงแค่168เหรียญเท่านั้นเองนะครับก็ยินดีกับทุกท่านที่มียอดด้วยนะครับลักษณะตำแหน่งโค้ดนะครับด้านซ้ายก็จะตอกคำว่ารวยนะครับด้านซ้าย ด้านขวาก็จะมีเลข168อาราบิกนะครับดูใบหน้าหลวงปู่เนื้อเงิน สวยงาม ส่วนด้านหลังนะครับตำแหน่งการต่อโค้ดยันนะมหาเศรษฐีนะครับก็จะอยู่ทางด้านศีรษะ พญานาคด้านขวามือนะครับแล้วก็มีเลขกำกับนะครับ อยู่ตรงด้านซ้ายมือนะครับ นี่ครับ เลขกำกับอยู่ตรงนี้นะครับ ก็สวยคมชัด จำนวนการจัดสร้างก็ไม่เยอะนะครับ ชุดเนื้อเงินนะครับก็ยินดีกับทุกท่านที่มียอดจองนะครับทุกท่านนะครับก็คือจะมีเกศา หลวงปู่สูรจันทวโนนะครับจีวรข้าวก้นบาทแล้วก็ ฝ้ายผูกแขนนะครับชุดนี้ อยู่ในเหรียญด้วยนะครับ ซึ่งก็ผ่านพิธีพุทธาภิเษกไปแล้วนะครับ2วาระ นะครับ วาระแรกก็เมื่อวันที่3ตุลาคม นะครับก็เสกนำฤกษ์นะครับโดยหลวงปู่ศูนย์จันทวันโนนะครับ เสกนำฤกษ์ไปแล้ว ก็วันที่3นะครับตุลาก็ตรงกับวัน ขึ้น8ค่ำนะครับเดือน11นะครับขึ้น8ค่ำเดือน11วาระที่2นะครับก็ที่วัดป่าโสพลนะครับธรรมาราม นะครับที่ โดยมีพระอาจารย์ชาตรีนะครับเป็น ประธานนะครับในการปลุกเสกนะครับซึ่งวันก็ตรงกับวันขึ้น9ค่ำนะครับเดือน11นะครับก็ถือว่าเป็นฤกษ์ดีนะครับเป็นวันอาทิตย์บดีนะครับบวกราชาโชคอมฤตโชคบวกลาภะฤกษ์บนเป็นมหัทธโนฤกษ์นะครับก็เหมาะกับงานมงคลทุกชนิด นะครับ พูดง่ายๆว่า ส่งผลดีนะครับให้สุขกายสุขใจนะครับชีวิตราบรื่น มีความมั่งคั่งทรัพย์สินเงินทองนะครับมีความก้าวหน้ามีหลักฐานมั่นคงเจริญรุ่งเรือง ซึ่งตอนนี้นะครับก็เหลือปลุกเสกอีก3วาระนะครับวาระที่3ก็จะเป็นวันที่22ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับ ที่วัดป่าหนองเอียนนะครับ โดยท่านพระครูปลัดสาชาตินะครับผู้สร้างเบี้ยแก้ ของหลวงปู่ศูนย์จันทวโนนะครับแล้วก็ผู้สร้างเบี้ยแก้ของพระอาจารย์ชาตรีนะครับ ซึ่งในวันดังกล่าวก็จะมี ปลุกเสกนะครับ พระแก้วด้วยนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ ยังไม่ทันจองรุ่นรวยตลอดนะครับบ่าวป้อมก็ยังพอ มียอดแบ่งปันนะครับในราคาจอง นะครับ ซึ่งบอกเลยครับถ้าปิดจองไปแล้วนะครับราคา อัพแน่นอนนะครับ มาส่องดูเนื้อทองคำนะครับ โอ้สวยมากครับ ถ้าส่องอย่างนี้นะครับพอลงกล้องนี่คือจะเหมือน หลวงปู่นะครับกำลังมองมาที่เรา ครับดูครับ สวยมาก ต้องลงกล้องนะครับ จะเห็นรายละเอียดชัดเจน ท่านใดสนใจจองนะครับ ในช่วงเวลานี้นะครับบ่าวป้อมใจดีนะครับ ก็ยังให้เป็นราคาจองอยู่ก่อนปลุกเสกครบทั้ง 5 วาระนะครับ ยังพอมียอดแบ่งปันในราคาจองนะครับ สนใจจองก็ทัก ID Line นะครับ 0812829968 นะครับ หรือ Facebook นะครับ ศูนย์จองพระใหม่ช่องข่าวบ่าวป้อมนะครับบ่าวป้อมรับประกันแท้ตลอดชีพนะครับ เดี๋ยวถ้ามีข่าวอัปเดตนะครับ เดี๋ยวบ่าวป้อมจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดทำสิ่งใดขอให้สุขสมหวังทุกประการแล้วพบกับบ่าวป้อมในคลิปต่อไปนะครับ ขอให้รวยตลอดตลอดยิ่งยิ่งขึ้นไป สวัสดีครับ